ก็ดึง ทางด้านโบยานดูบยิชเข้ามาแทนที่นะครับก็จ่ายไม่ติดนะครับกสิเดชเอาละครับศรีสะเกษลุยขึ้นมา โบยานให้กาฟาดูซิมีซัดลูกนี้ตรงตัวกำพลปฐมคกุลครับทางโคบราสวานแคทครับชนัดพลเกตโตเปิดมาอาทิยามงลูกนี้มาตรงตัววีระเกิดพุษาพอดีครับศรีสะเกษมาก่อนบิยอนลินมันเลี้ยงไต่เส้นมาบิยอนลินมันเลี้ยงตบเข้าในมาเอายังไงดีได้ลองยิงโอ้โหข้ามคานครับจังหวะพลิกม้วนยิงของกสิเดชเวทยาวงศ์
หาจังหวะยิงได้สวยแล้วนะครับ กสิเดช เวทยาวงศ์
ว่าเยอะแทบทุกนัดที่เล่นไม่ว่าจะในบ้านนอกบ้านเอ้าจิ้มลูกนี้ไปจ่ายให้คู่ต่อสู้ได้ลองยิงล็อกมาจิ้มลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหกสิเดชเวทยาวงศ์
โอ้โห
โอ้โห วีระเกิดพุทธาครับเดชะบุญใจหายใจคว่ำครับแต่ว่าโอ้โหยังป้องกันลูกนี้เอาไว้ได้ครับ
โอ้โหกสิเดชกะเอานิ่มๆแล้วนะครับดูจังหวะเปิดของมาลองแล้วนี่ครับ ไปแต่งให้กสิเดชดูล็อกหนึ่งแล้วจะยิงจะยกเหนือวีระลูกนี้โอ้โหแม่
ไอ้ประลองเกี่ยวโอ้โหเหมือนจะไม่ติดแต่กลายเป็นดีกสิเดชมารับช่วงต่อกสิเดชหนีคมกริดแล้วคมกริดเนี่ยไปดึงกสิเดชต้องระวังครับ โอ้โหคมกริดมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วครับโอ้โห เล่นลูกนี้เสี่ยงมากครับคมกริดคำโศกเชือก
ต้องดูครับผู้ตัดสินจะตัดสินจังหวะนี้ยังไงครับดูจังหวะของกสิเดชครับนี่ครับมารับบอลแล้วพลิกสวยมากครับแตะลอดไปแล้วนี่ครับมือโอ้มีเสียงเฮ
โอ้โห มีเสียงเฮในสนามเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษาครับผู้ตัดสินตัดสินว่าอย่างไรครับอาจจะเป็นใบเหลืองที่2นี่ครับน่าจะเป็นใบเหลืองที่2เป็นใบแดงของทางคมกริดคำโศกเชือกไปครับ
จังหวะฟาวเนี่ยดึงเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วครับว่านี่ครับ ผู้ตัดสิน ให้จังหวะนี้เป็นใบแดงของคมกฤษคำโศกเชือกนะครับ แต่ต้องมา เหลือผู้เล่น10 คนนะครับในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกนะครับ ทีมเยือนศรีสะเกษ
ความคล่องตัวของกสิเดชเวทยาวงศ์เข้าไปครับเกตกาฟาดูซิมี่ไปแล้วครับกาฟาแทงลูกนี้จะให้แอนทอนมีพลาดไม่ฟังแอนทอนยิงลูกนี้โอ้โหไปตรงตัวโอ้ไม่ใช่แอนทอนครับเป็นโบยานครับยิงไปตรง ตรงนี้เราพักกันสักครู่ครับก่อนจะมาติดตามการถ่ายทอดสดในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
เอานี้เป็นศรีสะเกษที่บุกจากขวาไปซ้ายนะครับในชุดสี
ให้ลินเดอร์มันยิงยัดมาลูกนี้ปัดโอ้โห บอลมาโดน โอ้ลูกนี้ไม่เข้าครับทางด้านของตัวสำรองที่เพิ่งลงไปพร้อมองค์การสำโรงครับ
โอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามานะครับบิยอนเลนเดอร์มันดูครับเซตนี้สวยมากครับทางซ้ายเปิดนี่ครับทั้งยิงมาเลยครับแล้วโอ้โหบอล มาถึงเขาแล้วแม่บอลมันมาเร็วนะครับ แล้วไปโดนหน้าแข้งดูครับดูอีกทีปัดมาโอ้โหปัดมาโดนหน้าแข้งเขาครับ
เปิดมาโดนดักโดยอามาโลเดียยังเก็บได้ทีอาเดียจริงซะเลยครับโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
ใกล้เคียงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ทักบาจูมี่จะเลี้ยงตัดนายเอาไม่อยู่แล้วเอกพันธ์ทักบาจูมี่จ่ายมาโอ้โหแต่ว่าเอาของพงไม่ได้แต่ยังมีลีนมันยิงอีกทีโอ้โหไปตรง ลองเปิดมาโอ้โหวีระนะไม่ถึงแล้วครับชมพูมงทิ้งไปได้วีระต้องกอดชมพูเลยครับ ช่วยเซฟเอาไว้ครับ
เกือบพลาดนะครับจังหวะออกของวีระกับพุษาครับ ครับคืนมาบาลองเปิดขึ้นมาเนี่ยไม่ถึงแล้วครับโอ้โหตรงนั้น ยังดีนะครับมี คุณครูรออยู่นะครับ
มาทางซ้ายครับโคราชประลองจ่ายมาชนะพลเกี่ยวโดนจับ เอาคืนไปได้ครับโดยศรีสะเกษโอ้ยคมสันจ่ายลูกนี้เอาวีรัตโอ้โห โชคดีครับยิงไปติดพอพงกระโดดยิงอีกทีโอ้โหเดชะบุญครับศรีสะเกษไม่โดนลูกนี้ โอ้โหสื่อสารกันไม่ดีครับ
โอ้โห
คมสันเมินดีวีระเกิดพุทธา
ดูโอ้โห
ดูครับเนี่ยแล้วโอ้เอกพันธ์จันดากรครับ ไม่เข้าใจกันครับเพราะเราไม่เข้าใจกันจังหวะนี้นั้นจึงโดนยิงแบบนี้ครับ แต่ยังดีที่ยิงแล้วไม่เตะหวานแคทโดมินิกอาดิอาซัดตรงนี้โอ้โห โอ้โหลูกนี้บอลที่พุ่งออกไปอย่างแบบมีลุ้นเลยครับคือน้ำหนักได้แล้วครับเพราะทิศทางมันผิดไปหน่อยครับ
ดูครับรับบอลมาแตะหนึ่งทีแล้วก็จะปั่นโอ้โหมันไม่ปั่นครับ โอ้มันไม่
โอ้โหโดนลินดามันทำได้ดีแล้วลูกนี้ยิงชนคานครับโอ้โหชนเสาหรือคานครับ
โอ้โห
โอ้เป็นอธิบดีครับขอประทานอภัยมองแทบไม่ทันเลยครับ ปักท่ารักเลยครับนี่ ตัวทีเอาแล้วก็เปิดมาลูกนี้อธิบดีเปิดโอ้โหวีระ super save ครับทักมาจูมี่มงลูกเลยครับลูกนี้
โอ้ดูจังหวะเปิดก่อนครับนี่ครับโอ้โหแบบกระโดดแล้วก็ลอยตัวได้นานมากนะครับ นี่ครับ สวยทั้งคนหม่งแล้วก็สุดยอดทั้งคนเซฟครับโอ้โห
ยุทธนามาแล้วครับยุทธนาดวลกับเมธีมีเพื่อนมาช่วยอีก2ด่านโอ้โหมาคนเดียวยุทธนาไปยังไปได้ยุทธนาล้มมาในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินว่ายังไงครับชี้ไปที่จุดโทษครับโอ้โห
โอ้โห
เสียท่าเลยครับโคราช โอ้โหแล้วใบเหลืองที่2เป็นใบแดงไปด้วยครับทางด้านของเมธีทวีกุลการครับโอ้โห พลาดครับ
โอ้โห แบบลงมาเป็นทีเด็ดเลยครับยุทธนาเรืองสุปา11ครับดูครับนี่ครับตรงนั้นนะ3คนเอาไม่อยู่นี่ครับมีมือขวาดึงเสื้อโอ้โหแล้วก็เหมือนจะมีเกี่ยวที่เท้าด้วยครับนี่ครับโอ้โหสะใจ เรียกจุดโทษให้กับทีมศรีสะเกษได้ด้วยครับหลังจากที่ โดนขี่มาอยู่นานครับ โอ้โหแล้วต้องมาเหลือผู้เล่นเท่ากัน10
นะครับกาฟาดูโรซินมี่วิ่งมายิงลูกนี้เข้าไปครับโอ้โหยิงมุมดิกเลยครับ
ไทยลีกนะครับโอ้โหแล้วดูท่าดีใจครับ สะใจเลยครับ เป็นรองมา
เชียร์ศรีสะเกษเห็นไหมครับโอ้โหมาอย่างเยอะเหมือนกันนะครับนั่นน่ะได้เฮเลยครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะยิงโอ้โหเลือกยิงมุมนี้ ยิงไปทางขวามือของตัวเองนะครับแล้วโอ้โหมุมดิกมากครับ
โอ้นี่ ดูความแรงของบอลเห็นไหมครับคือยิงเสร็จไปแล้วบอลยังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่เลยครับโอ้โหก็ยิงน้ำหนักเด็ดขาดมากครับทิศทางก็สุดยอดเลยครับลูกนี้กาฟาดูโรซินมี่ครับ ลินดมันหยอดมาเอาแล้วครับบอลมาตกโอ้โหอาดิยาได้ยิงลูกนี้มาไปตรงตัววีระเกิดผู้ทรายครับ
โอ้ วันนี้วีระ
เป็นลินดมันยิงด้วยซ้ายชนคานอีกแล้วครับโอ้โหดูสิครับเนี่ย โอ้โห โคราช โอ้โหวันนี้ไม่มีโชคจริงๆครับแต่ยังทดเวลา5นาทีครับโอ้โหลินเดอร์มันยิงฟรีคิกชนคานอีกครับ
โอ้โหใครไปเอาพยันเลเตอร์ออกไปหรือเปล่าครับดูครับจังหวะยิงลูกนี้ เต็มคานเลยครับบิยอริเดอร์มัน โอ้โหสองคานครับ
ศิรัตน์กลับมาที่โดมินิกอาดิยาเข้าซ้ายลูกนี้จ่ายชิง 1-2 อาดิยายิงลูกนี้เรียบร้อยครับนั่นแหละครับโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับโคราชสวาทแคทครับตีเสมอได้ครับจากโดมินิกอาดิยาครับโอ้โหประตูนี้ประสานงานกันยอดเยี่ยมมากครับ
โอ้โห ตอนแรกผู้เล่นเยอะกว่าไม่ได้นะครับมาเสียดูจังหวะนี้ครับทำชิ่งสวยมากครับแล้วซัดเลยไม่ต้องจับลูกนี้หมดสิทธิ์เหมือนกันครับ โอ้ทำชิ่งมาสวยมากครับชาคิดให้มาแล้วก็มาจบที่อาดิเยียซัดแบบว่าไม่ต้องจับเลยครับลูกนี้โอ้โหหมดสิทธิ์ครับวีระเกิดพุษาแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
ได้ยิงลูกนี้ต้องปัดทิ้งเหมือนกันครับโอ้โหเกือบไปครับกำพลปฐมอัคกุลครับต้องปัดทิ้งครับโอ้โหเกือบโดนครับ อาทิตย์บดีให้ไปที่ประลองกลับมาชาคิดละวัฒน์ประโคนซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โห แหมเกือบไปครับจังหวะขึ้นมาได้จบครั้งนี้ของนครราชสีมาเกือบได้เหมือนกันครับ โอ้โหดูมีความพยายามตั้งใจมากครับผู้เล่นของนครราชสีมาจบลูกนี้ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับชาคิดระวังประโคน
ลินเดอร์มันยิงเองซะเลยโอ้เบาไปครับ ละก็ตะคุบได้มีกระชอกเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็ตามมาคว้าได้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับนครราชสีมามาได้ FC เสมอกับศรีสะเกษ FC ไปแบบสุดมันครับ1-1ครับ